สวัสดีค่ะแม่แอน
อ๋อ
วันนี้พวกเรา
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ที่จังหวัดระนองค่ะ
อ๋อ โอเค
วันนี้เราจะพามาแช่น้ำแร่นะคะต้องบอกก่อนว่าน้ำแร่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นของดีของขึ้นชื่อของจังหวัดระนองเนาะเพราะว่าเป็นแหล่งที่มีน้ำที่
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกว่ามีแร่ธาตุที่ดีนะคะติดอันดับของประเทศไทยเลย
อ่า โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยว
วันนี้เราอยู่กันที่บ่อน้ำร้อนธารินค่ะ
ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรค่ะ โอ้มาถึงก็มีสะพานไม้เลยนะคะมาม่าค่ะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าแช่ป๊าป๊าตรงนี้เลย
แช่ โอ้ยตรงนี้น้ำมันสีมันแปลกๆนะคะมาม่าค่ะ
มันคงมีแร่ธาตุอะไรอย่างงี้ปะ
แร่ธาตุอยู่อะฮะมาม่าดื่มไหมคะจะได้แร่ธาตุเยอะค่ะ
ไม่ ค่ะ
ไม่เอา <laughs> เกสวันนี้หนูจะแช่น้ำร้อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูไม่กลัวร้อนเหรอคะลูก ฮะ
ก็มันก็มีให้แช่ไหม
มีให้แช่ใช่ไหม
มันก็มีให้แช่
อ่าโอ้เนี่ยเป็นแบบสระว่ายน้ำเลยนะคะ โอ้โหดีไหม ฮะดีไหม
แกไปเอามือจุ่มสิมันร้อนไหม
ไหนลองไปดูซิมันร้อนไหมคะ
ร้อน
ร้อนด้วยเหรอคะ โอ้
ในช่อง
โอ้นี่เรามีแฟนๆด้วยนะคะ
ขับลงมานะคะโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
วันนี้หนู ไหนบอกว่า
ในช่องด้วยครับ
อันนี้มีบ่อนี่เป็นบ่อแช่เท้านะ
อยู่ในช่องยูทูบ
<laughs> วันนี้ออกด้วยนะอย่าลืมไปดูนะครับ นี่บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ยิ้มให้กล้องหน่อย
บรรยากาศเป็นแบบนี้อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ใส่ลงน้ำร้อนนะฮะการใช้น้ำพุร้อนที่นี่ก็มีกติกาหน่อยหนึ่งนะฮะก็คือ
ใช่ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นชุดที่เหมาะสมนะคะ
อ๋อที่เมื่อกี้นะคอกระเช้า
และอาจจะเป็นชุดที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ก็คือแบบเหมือนต้องสะอาดนิดนึงเพราะว่าแช่หลายคนใช่ป่ะแล้วก็ต้องล้างตัวก่อนลงแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะก่อน
โอเค ค่ะ อ่า อย่างน้อยหนึ่งแก้วนะฮะแล้วก็ต้องดูว่าร้อนกับระยะเวลาเนี่ยเราพอดีกันไหม
เพราะบางทีแบบอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยร้อนมากใช่ไหมแล้วเราลงไปแช่ร้อนๆอีกเราอาจจะลดระยะเวลาในการแช่ลงไม่งั้นจะแย่ได้นะคะ
ค่ะ อ๋อโอเค นี่ค่ะอ่ะก็เดี๋ยวเราวันนี้แม่แอนจะแช่ไหมคะแม่แอนค่ะ
แม่แอนเหรอคะ แช่ให้ทุกคนดู
<laughs> ต้องหมุนด้วยนะท่ายากอ่ะ นี่นะฮะ ชื่อนี้นะฮะทารินระนองฮอสปริงนะฮะนี่มีกระโจมไม้ นี่นะครับวันที่เรามาก็มีควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่
41.8 องศา
41.8 ถือว่าร้อนนะถือว่าร้อนทีเดียว
คือต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ดินส่วนบุคคลนะคะแล้วบังเอิญเขาขุดพบตรงเห็นท่อสีฟ้าๆข้างหลังไหม
อ๋อ อ๋อ ทำไมฮะเป็นน้ำร้อนพอดี
เขาขุดลงไป 140 เมตรเจอแหล่งน้ำร้อนธรรมชาติพอดีและแหล่งน้ำร้อนตรงนี้มีข้อดีคือเขามีซิลิก้ากับแคลเซียมในนี้สูง้
เนี่ย โอ
ซิลิก้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความเต่งตึงของผิวพรรณเพราะฉะนั้นใครที่รักสวยรักงามมาที่นี่เนี่ยดีมากๆนะคะ
มีแคลเซียมด้วยค่ะหม่าม้ากินค่ะฟันจะได้แข็งแรง
กินบำรุงกระดูกแข็งแรงกระดูกผุกระดูกร่น
<laughs> ไม่ใช่กินไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ อ่ะแล้วก็นะคะก็คือมาเวลามาเดี๋ยวเขาจะมีแจกชุดให้เราเปลี่ยนนะแล้วก็มีแจกน้ำแร่ให้เราจิบระหว่าง
โอเค
แช่น้ำร้อนไปด้วยนะคะ
โอ้ดีจังเลยนะคะดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปกันนะ
นั่นแหละ
นี่เขาจัดเป็นชุดให้ดูให้เลยนะฮะเป็นกระตะกร้านะคะโอ้ดีค่ะไปพอเราได้แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปในห้องเปลี่ยนชุดนะคะซึ่งเขาก็จะมีห้องเป็นห้องเปลี่ยนชุดให้
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็จะมีตู้เป็นตู้ล็อกเกอร์อย่างนี้ให้เลยนะคะนี่ซึ่ง ก็จะมีกุญแจให้แบบคล้องมือได้นี่แล้วพอสมมุติเราขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยมีไดร์เป่าผม มีเป็น cotton bud สำลีอะไรอย่างนี้ให้เลยนะคะมีหวีผมให้ด้วย ดีจังเลย ส่วนด้านนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้เขาบอกว่าก่อนจะลงเนี่ยให้ดื่มน้ำแร่ก่อนนะคะ ไปเดี๋ยวรอแม่แอนแล้วก็ไปแช่พร้อมกัน สำหรับระยะเวลาในการแช่นะคะที่เหมาะสมก็คือว่าถ้าเด็กเล็กไม่เกิน7ปีเนี่ยก็คือ 30-42 องศาไม่เกิน5นาที นะส่วนเด็กโตก็ไม่เกิน5นาทีได้ไม่เกิน44องศานะคะส่วนผู้ใหญ่ก็ได้ถึง 10-15 นาทีถ้าคนชราก็ 5-10 นาทีออกมาแล้วค่ะน้องสาว นี่จะไปแช่น้ำหรือจะไปเที่ยวไหนคะเนี่ยเล่นสงกรานต์หรือเปล่าคะ ไหนหมุนกระโปรงให้ดูหน่อยได้ไหม ฮะหมุนแรงๆสิ อ๋อ
มันโล่งโจ้งอ่ะ
มันโล่งโจ้งเหรอฮะทำไมฮะ
มันโล่งโจ้งอ่ะ
โล่งหมดเลยเหรอฮะ
โล่งหมดเลย นมก็แบนด้วย
โอ้ยตายแล้ว อ่ะไปแช่กันดีกว่าก่อนจะลงเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำอย่างน้อยสัก 1 แก้ว
ก็ล้างตัวด้วย
นะไปตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปสู่โซนน้ำพุร้อนแล้วนะคะ บ่อน้ำร้อนบ่อซ้ายนี่กับบ่อขวานี่ไม่รู้อันไหนร้อนกว่ากันเราควรจะลงอันไหนก่อนดีไหมคะเกส
อ๋อนี่ ชุดลงสระ
ใช่ลงเลย
เขามีเตียง
สวยอ่ะ ข้อเสียเดียวไม่มีนมเลยอย่างนี้แย่เลยฮะ <laughs> เอาบ่อนี้เลยแล้วกัน 41.8 ค่ะไป ปรับตัวล้างตัวก่อนด้านข้างหลัง ตอนนี้แม่แอนอาบน้ำอยู่นะคะเนี่ย แอบดูแม่แอนอาบน้ำนะส่วนน้องเกรซอ่ะอาบเสร็จแล้วนะคะพร้อมลงแล้วนะคะ พร้อมลงแล้ว ปกติหนูเคยแช่น้ำร้อนมาก่อนไหมคะเกรซค่ะ
สบาย
สบายเหรอ อยู่ที่ญี่ปุ่นหนูเคยใช่ไหมคะ เคยเหรอคะนี่ลงแล้วนะคะเฮ้ยมันไม่ร้อนมากนะ ไม่ร้อนมากกำลังดี เนาะแต่ว่าเก้าอี้เขาจัดแบบสวยงามนะคะ
ใช่ค่ะนี่เวลาผู้หญิงลงเนี่ยถึงจะเป็นกระโปรงเราก็ต้องรวบหน่อยนะคะไม่งั้นมันจะตีโป่ง
แบบให้ ต้องรวบนะคะ อ๋อ <laughs>
อันนี้เป็นนาฬิกาทรายนะคะเขาให้ไว้จับเวลา
ไหนฮะ โอ้คือถ้าหมดแล้วอย่างนี้นะคะมันจะหมดทรายพอดี
15 นาที 15 นาทีค่ะ
ไม่เกินนี้นะคะ
เพื่อที่เราจะได้จับเวลาตัวเอง
เขาบอกว่าให้ไปเสียตังค์ใหม่
ไม่ใช่
อีกรอบเลย
คือนานกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเผื่อบางคนแบบ
อ๋อไม่ดีต่อสุขภาพ
เฮ้ยฉันจะเอาคุ้มอะไรอย่างนี้มันนานเกินไปก็จะ
อ๋อ ซัดไป
หน้ามืดอะไรอย่างนี้ค่ะ
นอนที่นี่เลยอย่างนี้
จมลงมาเนี่ยคือต้องบอกว่าที่เนี่ยนะคะ
เออ
มันจะช่วยเรื่องการไหลเวียนของโลหิตด้วยทำให้บางคนเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
คนที่แบบ ปวดตึงกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย มันก็จะค่อยๆทุเลา
โอเค
แต่แล้วถ้ามีเก้าอี้นวดต่อก็จะดีมาก
ลงถ้าเรามาแช่บ่อย
มีเก้าอี้นวดนี่มีหมอนวดเลยตรงนู้นเขานวดกันอยู่นะเออ
ๆใช่ค่ะ
สบายจังเลย
นี่เขาให้จิบน้ำอ่ะป๊าป๊าเอาน้ำมาป่ะ
นี่ ไงน้ำประปาอยู่นั่นนี่
ทำไมขวดไม่เหมือนกัน
ป้าไฮโซไงขวดป้า <laughs> โอ้สบายค่ะ ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลาย นี่นะ แบบไม่มีใครนวดก็นวดตัวเองไปอย่างนี้ เหมือนเลือดลมมันได้ไหลเวียนอะไรที่มันอุดตันอยู่ในเส้นเลือดก็ มีน้ำร้อนเนี่ย อุณหภูมิขยายเส้นเลือดนิดนึงให้เลือดมันไหลเวียนดี
มาบอกให้จิบน้ำ
ฟินนะ
นั่งไปนะคะ ก็แบบบีบนวดตัวเองไปเหมือนให้เราคลายเส้นไปในตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะให้ดีหมาม่าก็บีบให้ป๊าป๊าหน่อยก็ดี
<chuckles>
นะโอ้โห ให้บีบนวดไม่ใช่ให้ตีค่ะ สบายจริงๆอ่ะ โอ้ย จับกดน้ำเลยเหรอเฮ้ย โหดไปไหมเนี่ย
ป๊าป๊าบีบให้หนูต่อ
อะไรเฉอะแฉะกลับบ้าน
นี่บีบเชฟบอกว่าช่วยบีบเจสต่อนิดนึงนะ
ทอด
สบายสบายไหม
แล้วทำไมไม่มีใครบีบฉันเนี่ย ฮะทำไมไม่มีใครบีบฉันเนี่ย
<laughs> เหมือน บีบตัวเองโอ้โห แช่น้ำเสร็จนะนวดกันนิดนึงคอบ่าไหล่ฟินฟิน เอาล่ะเป็นไงสบายไหมคะ
เออ สบายตัวตอนนี้อยาก้
โอ
กลิ้งลงเตียงนอนทันทีค่ะ
กิ้งลงน้ำก่อนไหมคะ
ไม่
<laughs> พอแล้วนะ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราแช่มันเป็นโซน private นะคะ ก็คนละ150 มีชุด มีผ้าขนหนู มีห้องอาบน้ำ มีสบู่ มีไดร์เป่าผมเรียบร้อยนะคะแต่ถ้าใครแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากแช่น้ำพาเด็กๆมาเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้ก็น้ำอุ่นๆค่ะ
อ๋อสบายตัวเลย อ๋อ
พ่อแม่มานั่งกินข้าวไปเฝ้าเด็กๆไปโอเคเหมือนกันแช่ตรงนี้50 บาทเอง
โอเคก็มากันได้ที่ Taryn Hot Spring นะคะโอเค
ใช่ค่ะวันนี้ไปแล้วดีกว่าไปหาอะไรกินกัน
บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย